ที่เมืองจีนมีละครเวทีและภาพยนตร์จีนชื่อดัง 白毛女 เกี่ยวกับผู้หญิงที่ผ่านเรื่องร้ายๆทุกข์ใจสารพัดจนตื่นขึ้นมาหัวขาวทั้งหัวแบบนางพญาผมขาวนี่เลย ต่างกันตรงที่เรื่องหนึ่งสะท้อนปัญหาสังคม ส่วนอีกเรื่องจะเป็นนิยายกำลังภายใน ส่วนนางพญาผมขาวในชีวิตจริงนี้จะมีส่วนคล้ายกับเรื่อง白毛女ของจีนมากๆ คือผ่านเรื่องร้ายๆจนหนีเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในป่าเพียงลำพังถึง 17 ปี ในปี 1956 นางถูกพบตัวในถ้ำแห่งหนึ่ง และได้รับการช่วยเหลือออกมาเข้าสู่สังคมอีกครั้ง ผมของนางก็เปลี่ยนเป็นสีหงอกทั้งหัว ทั้งที่มีอายุเพียงแค่ 33 ปีเท่านั้น จนนางได้ถูกยกย่องเป็น白毛女ของเมืองอี้ปิน มณฑลเสฉวน ชื่อของนางคือหลัวชางซิ่ว หลัวชางซิ่วเดิมเกิดมาในตระกูลที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมาก แต่ก็พอมีที่ทำมาหากิน พ่อของนางเป็นลูกคนเดียว จึงได้รับแบ่งที่นาทำกินมาน้อยนิด จึงมีชีวิตที่ค่อนข้างลำบาก แถมยังโดนญาติๆรังแกจนต้องเสียที่ทำกินไป จนตัวเองต้องตายด้วยความแค้นใจ หลัวชางซิ่วถูกญาติๆพวกนี้รับเลี้ยงเป็นสาวใช้ในบ้าน แต่ก็โดนรังแกเป็นประจำ จนวันหนึ่งโดนกล่าวหาว่าขโมยข้าวสาร โดนทำร้ายร่างกายอย่างหนัก จึงแอบหนีกลับบ้าน แต่ก็ถูกจับกลับมา หลังจากนั้นนางจึงไม่กล้าหนีกลับบ้านอีก ก็เลยหนีขึ้นไปอยู่บนภูเขาที่ชาวบ้านแถวนั้นไม่กล้าขึ้นไปแทน เด็กสาวอายุ 16 ปี ใช้ชีวิตโดยลำพังด้วยความหวาดกลัวบนเขาแห่งนั้นตลอด 17 ปี จนมีผู้พบเห็นหญิงสาวอายุ 33 ผิวดำหยาบกร้าน ผมขาวไปทั้งหัว ไม่พูดไม่จา ทางรัฐจึงได้เข้าให้การช่วยเหลือ และนำตัวลงจากเขาดูแลเป็นอย่างดี ในช่วงแรกนางไม่ยินยอมที่จะพบผู้คน แต่ก็ได้รับการเอาใจใส่จากคนในหมู่บ้านอย่างดี จนค่อยๆเปิดใจยอมรับ 2 ปีถัดมา ได้แต่งงานมีครอบครัว ลูกหลานสืบสกุล นางใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต ในปี 2002 เมื่ออายุ 80 ปี
ถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดแชร์
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ